สวัสดีค่ะแม่ปอ
โอ้ยนัชชากลับจากโรงเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่เป็นพี่อนุบาล2แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่แล้วเป็นยังไงห้องใหม่ดีไหมห้องอนุบาล 2
ดีมากเลยค่ะ
ดียังไงอ่ะดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังดิ
กินข้าวที่ห้องกินข้าวบนห้อง
อ้าวแล้วตอนอนุบาล1ไม่ได้กินข้าวบนห้องเหรอ
กินข้างล่าง
หรออนุบาล2กินบนห้อง
เฮ้
หมา <laughs> นี่แล้วครูประจำชั้นชื่ออะไรคนใหม่
ชื่อครูอิงครูพี่เลี้ยงชื่อครูกุ๊กกิ๊ก
อุ้ยเหรอทำไมครูชื่อน่ารักจังเลยแล้วครูใจดีไหมครูใจดีไหม
ใจดีค่ะ
หรอโอ้
ใช่ค่ะ
ยเนี่ย happy เลยนี่ไปโรงเรียนหลายวันแล้วนะนัชชาไม่ร้องไห้เลยนี่
ใช่แล้วหนูจะร้องแต่ไม่ร้อง
โอ้โห เฮ้ยแปลว่าอะไรจะร้องแต่ไม่ร้อง
ก็ทนได้
อ๋ออยากจะร้องแต่ว่าอดทนไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เก่งไหม
<laughs> เก่งมากอะตบมือให้แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้และวันถัดๆไปและอาทิตย์หน้าและเดือนหน้าจะร้องไหม
No no
ไม่ร้องเด็ดขาดเลยใช่ไหม
เดือนหน้าต้องเรียนเยอะเพราะเรียนพิเศษด้วย
นี่แล้วครูอ่ะเขาสอนอะไรบ้าง
ครูบอกว่าเด็กดีกลับมาบ้านต้องช่วยงานพ่อแม่ด้วย
โอ้ยจริงเหรอถูกต้องเลยนี่นะจ๊ะจะช่วยไหมเนี่ยเด็ก
จริงค่ะ ช่วยค่ะ
นะเด็กดีนะดีมาก
หนูช่วยกวาดบ้านอย่างเดียว
เหรอช่วยทำอย่างอื่นลองคิดซิมีอย่างอื่นช่วยแม่ได้บ้างหรือเปล่าแล้วก็ได้ช่วย
กวาดบ้านถูบ้านซักผ้า
เหรอ
ใช่
ดีมากเลยแหม โตแล้วนะเนี่ยช่วยงานพ่อแม่ได้
ใช่เก่ง
แล้วมีการบ้านป่ะวันนี้
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ใช่
อ๋อยังวันแรกๆอยู่เนาะ
แม่จ๋าแม่ให้หนูช่วยกวาดบ้านไหม
ไม่ต้องแม่จะรีบทำเนี่ยแม่ต้องมาทำอย่างอื่นเยอะแยะถ้าหนูกวดยิ่งกวดยิ่งเลอะไม่เอา
ว่าแม่ไม่ให้ช่วย จะช่วยงานบ้านอะไรแม่ดีอ๋อคิดออกแล้ว เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงเสื้อป้ากวงเอาไปซักดีกว่าแม่จ๋าต้องดีใจแน่เลยที่หนูช่วยงานแม่ แกะออกให้หมดทั้ง3ตัว ใส่ เปิดน้ำ ให้เปียกทั่วๆเลย <laughs> เทน้ำยา คงได้แล้วแหละ เทลงไปให้หมด พอแล้ว โอ้ย แม่ต้องดีใจแน่เลยหนูซักเสื้อให้ป้ากวงสะอาดสะอาด หนูเล่นฟองไปด้วย โอ๊ยทำไมเสื้อป้ากวงมันหนักจังเนี่ย ปกติเวลาแม่ซักแม่ต้องแช่ไว้ นี่ถ้างั้นเดี๋ยวเราแช่ให้ไว้แล้วค่อยมาล้างน้ำออกดีกว่าเดี๋ยวทำให้น้ำมันฟองเยอะก่อนโอเคได้แล้ว ล้างมือ ล้างมือไปนอนพักซะหน่อยเดี๋ยวมาทำต่อ
อุ้ย อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย หาตั้งหลายรอบแล้วปกติพี่สาไม่เคยค้างเสื้อนานขนาดนี้นี่โอ้ถามสาสิเอ๊ะทำไมเสื้อไม่มาสา
คะ
มันมีเสื้อยืดสนุปปี้อยู่อ่ะประมาณ3ตัวที่คราวที่แล้วพี่ใส่น่าจะอาทิตย์ก่อนอ่ะพี่หาไม่เจออ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อสาลี่แล้วอยู่ข้างบนค่ะเดี๋ยวขึ้นไปเอาให้
อ้าวเหรอไม่ต้องเธอทำไปเถอะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูเอง
ค่ะค่ะ
เฮ้ยสา
ค่ะ
ไม่เห็นจะมีเลยเธอแขวนไว้ตรงไหน
มีมันอยู่ตรงราวผ้าข้างบนไงนะห้องซักรีดอ่ะ
ใช่ก็พี่ก็เห็นราวผ้าที่เธอรีดไว้อ่ะแต่มันไม่มีเสื้อเลย
มีสาแขวนไว้อยู่ข้างบนห้องรีดผ้าห้องซักรีดอ๋อ
ไม่มีเอาไม่เชื่อไปดูอยู่ไหน
ไปดูสิว่ามันอยู่ตรงไหน
อ้าวเนี่ยมีที่ไหน
อ้าวสารีดและแขวนไว้ตรงนี้หายไปไหนอะ
อ้าวเนี่ยไม่มีเลยพี่บอกแล้วว่ามันไม่มีเพราะว่าข้างล่างอ่ะก็หาทั้งตู้แล้วไม่มี
เอ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ นี่สาเอาแขวนไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะไม่แขวนหายไปไหน
อ้าวเหลือแต่ไม้แขวนอ้าว หายไปไหนอะก็ไม่น่าจะมีใคร
ใครเอาไปอะ
นั่นน่ะสิจะมีใครเอาไปเหรอเสื้อพี่ใครจะเอาไป
ไม่รู้
เอาไปแขวนผิดห้องน้องพิมพ์หรือเปล่า
ไม่สาจำได้เลยแขวนไว้ตรงนี้
หรือว่าลมพัดปลิวป่ะเพราะว่าบางทีลมมันแรงใช่ไหม
ลมที่ไหนจะมาพัดปลิวไปข้างนอกหน้าต่างก็ปิดอยู่
เออใช่เอา เนี่ยมันอาจจะหล่นไปนี่เธอแช่อะไรไว้อะ
อ้าวอันนี้สาไม่ได้แช่นี่
เอาแล้วใครแช่อะไรอะ
ไม่รู้
อ้าว
เอ้ยอันนี้เชื่อประกวงนี่
นี่ไงเอออ้าวไหนเธอบอกว่าซักรีดแล้วทำไมมาแช่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่สาแน่ๆเลย
อ้าว เฮ้ยของใครอะ
สงสัยนัดชามั้ง
นัชชา นัชชา นัชชานี่มายืนตรงนี้เลยมายืนตรงนี้นี่ ทำอะไร
หนูช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะหนูเห็นแม่เหนื่อย
เดี๋ยวนะนี่นัชชาเอาเสื้อประกวางมาซักเหรอ
นัชชาเชื่อนี่แม่ซักรีดเรียบร้อยเอาแขวนไว้ตรงนี้หนูเอามาซักทำไม ฮะ
นัชชาเดี๋ยวทำไมหนูทำอะไรเนี่ยทำไมถึงเอามาซักล่ะก็แม่เขาแขวนไว้อะหนูซักทำไมไหนบอกป้ากวางซิ
ซักทำไมแม่ต้องมันทำงานเพิ่มอีกรู้ไหมมันเหนื่อย
ก็หนูเห็นแม่เหนื่อยหนูก็ อยากช่วยแม่ทำงานบ้าน
อ๋อ นี่พี่สายไม่ดุเขา เขาคงอยากช่วยเธอจริงๆแหละเขาคงไม่ได้เล่น
โหนัชชา
เดี๋ยวโอ้นี่ นัชชาหนูอยากช่วยแม่จริงๆหรอหรือว่าหนูเล่น
อยากช่วยแม่
วันหลังหนูต้องถามแม่ก่อนว่าทำได้ไหม
ไม่ต้องไม่โอ้นี่นัชชาฟังป้ากวางนะหนูว่าเป็นเด็กดีฟังเงียบก่อนเงียบก่อนอย่าเพิ่งแงงหนูเป็นเด็กดีแล้วที่จะช่วยแม่ทำงานบ้านแต่เวลาที่หนูจะทำหนูต้องถามผู้ใหญ่ก่อนว่าแม่ให้หนูช่วยทำอะไรบ้างให้หนูซักอะไรบ้างเข้าใจไหมอย่างเนี้ยหนูมาหยิบซักเองแม่เขาซักรีดเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าต้องทำงาน2เท่าแล้วป้ากวางจะรีบใช้เสื้อเนี้ยก็ใช้ไม่ได้เลยเพราะมันเปียกอยู่จะทำยังไงเข้าใจไหมทีหลังต้องถามก่อนว่าให้หนูทำอะไรบ้าง โอเคไหมขอโทษค่ะแม่ก่อนแล้วแม่ต้องทำ
ขอโทษป้ากวงด้วยค่ะป้ากวงไม่มีเสื้อใส่
โอเคไม่เป็นไรแล้วอันป้าขอบคุณหนูด้วยนะที่หนูจะช่วยงานเด็กดีมา
วันหลังหนูจะทำเนี่ยหนูถามแม่ก่อนนะคะ
กอดกันกอดกันโอ้ยด้วยความหวังดีจ้า <laughs> แล้วฉันจะเอาเสื้อที่ไหนไปใช้
เละหมดเละหมด
<laughs>